สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำค่ะพี่น้อง ตอนค่ำอาอ้อยเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง อีกโดนค่อยได้กิน จักเดือนหนึ่งพุ่นละเดี๋ยวเรามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง ฟังแต่เสียงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อาอ้อยจะเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ ฝานอ่าสับ สับหน่อไม้อาอ้อยสับเองนี่นี่พี่น้อง คุณยายบอกว่า อย่าเฮ็ดตอนใหญ่หลายเนี่ย พอดีพี่ชายพ่อปังปอนค่ะ เอาหน่อไม้หวานบ้านหน่อบักใหญ่สามหน่อมาให้อาอ้อย ขั้นตอนของการเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้าเด้อ อันอาอ้อยบ่ได้ถ่ายแต่เริ่มต้นก็คือได้หน่อไม้สดมาอาอ้อยก็มาปอกเปลือกออกเสร็จแล้วอาอ้อยก็มาสับซอยคือสับบักหุ่งนี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาแช่น้ำสับเสร็จแล้วบ่ต้องล้างบ่ต้องหยังเปิดน้ำให้มันท่วมแช่ค้างคืนไว้ค่ะอาอ้อยแช่ค้างแช่ค้างคืนไว้แช่ค้างคืนแช่ค้างคืนเราก็บ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่หยังแช่น้ำซื่อๆพอตื่นเช้ามาอาอ้อยก็มารินน้ำออกภาษาอีสานคำว่ารินรินน้ำออกรินน้ำที่อาอ้อยแช่หน่อไม้ส้มรินออกแล้วแล้วอาอ้อยก็ให้มันแห้งเลยค่ะ อันที่เป็นน้ำนี่คือน้ำหน่อไม้ส้มเด้เนี่ยพอแห้งเสร็จเราเอาเกลือกำเกลือจักสองกำเอามาโรยโรยเสร็จเราก็มาซาวซาวซาวภาษาอีสานคำว่าซาวนะคะนี่ค่ะซาวซาวแล้วอาอ้อยก็เมียดไว้เมียดเมียดไว้อาอ้อยเลิกงานมามันก็เลยเป็นน้ำจังซี่พี่น้องอันนี้คือเขาเรียกว่าน้ำอันเขาเรียกว่าน้ำอิหยังเนาะน้ำหมวกมันพี่น้องน้ำนี่มันจะเป็นเฟียนๆเนี่ยอันนี้คือน้ำหน่อไม้เด้เนี่ยเจนหน่อไม้อ่อนบัดนี้อาอ้อยก็เลยต้องมาคั้นนี่อาอ้อยเลิกงานมาแล้วอันนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเด้พี่น้องก็ต้องมาเฮ็ดตอนค่ำถ้าเฮ็ดมื้ออื่นเช้าก็ต้องรีบไปเฮ็ดงานอาอ้อยก็มาคั้นน้ำน้ำหึ่นมันออกเขาเรียกน้ำหึ่นน้ำหมวกน้ำหึ่นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อื่นนี่อันนี้คือน้ำของหน่อไม้เด้นี่วันนี้อาอ้อยก็จะมาคั้นออกคั้นออกอีกก่อนคั้นเสร็จแล้วอาอ้อยก็สิปั้นนะคะนี่มือสะอาดแล้วเด้อพี่น้องคั้นเสร็จแล้วอ้อยก็จะมาใส่นี่ไว้อึ๊บคั้นคั้นให้มันได้พอคั้นได้แล้วเสร็จแล้วอ้อยก็ปั้นเสร็จแล้วอ้อยก็เสียบมาคั้นใส่เกลืออีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะเอาใส่กระปุกถนอมอาหารได้เลยนี่ช่วงนี้ฝนตกหน่อไม้ออกหลายค่ะ ซื้อเขาเจ้ามามันก็ตอนใหญ่แน่บางครั้งก็ ก็มันก็ บ่ค่อยอ่อนอันนี้อาอ้อยเฮ็ดเองแบบอ่อนๆเลยคือหน่อไม้เห็นปะอาอ้อยเฮ็ดหน่อไม้อันไว้ซุปกินด้วยกัน เราเฮ็ดเองเราก็เอาแบบอ่อนๆเนี่ยเอาอันแก่มันมาเฮ็ดเวลากินแล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง คั้นน้ำ นี่อันนี้คือน้ำหมวกเลยพี่น้อง น้ำหื้นน้ำหื้นของ หน่อไม้ส้มนะคะ มันเป็นหน่อไม้สด เอาไว้คั่น คุณยายสอนนี่นี่ ต้องถามคุณยายก่อนว่าเฮ็ดจั่งใด สอนลูกดีดี น้ำเฮือนมัน อ่า อันนี้คือน้ำเฮือนเอาไว้ต้องเททิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็คืออันนี้คือ ที่ปั่นละเนี่ย ที่เอาไว้ปั่นได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก็จะเอาเกลือใส่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ
ทำอะไรครับ
ค่ะพี่น้องที่ที่หายไปนี่ก็ยังไปเอาเขา ต้องเป็นข้าวเจ้านะคะ เสร็จแล้วก็เกลือ เกลือเนี่ยอ้อย คุณยายบอกว่าให้เอา จักสองกำมือ นี่กลับมือเอาไว้ละ หนึ่งกำ สองกำพี่น้อง สองกำเอาไว้ก็จะคั่น คุณยายบอกว่าคั่น คั่นไปเล็กน้อยเอาไว้ก็จะเอาเขา เขานี่เอาเขาเป็นเม็ดลงเลยจ้ะ โอ้ย ตอนหน่อยดีดีพี่น้อง แล้วคุณยายบอกให้อ้อยกำเขา กำเขาสองกำด้วยกัน ข้าวเจ้า ต้องเป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวเหนียวไม่ได้ พอได้ พอไอ้เต้าได้จักวางนึงเอาอ้อยก็จะใส่กระปุกค่ะพี่น้อง เลยถามยายว่าเฮ็ดเสร็จแล้วสิได้กินโดนปานใด ยายว่าเป็นเดือน เป็นเดือนพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือหน่อไม้ส้มนะคะ แบบถนอมอาหารนะคะ หลังจากนั้นอ้อยก็สิเอากระปุก เตรียมกระปุกล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมกระปุกมาใส่นะคะ เป็นกระปุกเก่า ที่เคยตอนนั้นซื้อ ให้ คุณยายสิให้หลานอยู่อยู่อัน บ้านนอกนะเพิ่นเฮ็ดให้เทื่อละกระปุกสองกระปุก นี่ คุณยายบอกว่าบ่ต้องเติมน้ำเพราะว่าหยังว่าติ เฮาค่อยเอาน้ำ ถ้าเฮาอยากให้มันส้มหลายเอาน้ำเข้ามาใส่ ถ้าเฮาบ่อยากให้มันส้มหลายเฮาเอาน้ำฝนใส่พี่น้อง แต่เนี่ยอาอ้อยสิยังบ่ใส่น้ำอิหยังนะคะ ให้น้ำหน่อไม้ส้มมันออกมาเองนะคะ มันก็สิมีน้ำหน่อไม้มันออกมา หน่อไม้สามหน่อบักใหญ่ อ้ายเอามาให้ เฮ็ดไว้กินพี่น้อง คุณยายจะสอนอาอ้อยเฮ็ด เฮ็ดไว้ ส้มผัก เรายังบ่สอนเฮ็ดปลาร้านะคะ สอนเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อ้าว หลังจากนั้นอาอ้อยก็สิเมียด พอมันมีน้ำขึ้นมาจักหน่อย มื้ออื่นนี่น้ำมันก็สิออกมาพี่น้องพอน้ำมันออกมาจากวางบัดนี้เฮาสิใส่น้ำเข้ามา หรือเฮาสิใส่น้ำฝนก็ได้ ถ้าใส่น้ำฝนนี่เชื่อบ่พี่น้อง หน่อไม้ส้มขาวขาวเด้ น้ำฝนน่ะ เอาอ้อยเมียกแล้ว นี่ได้ได้หน่อไม้ส้มทอนี่ หลังจากนั้นมันก็สิมีน้ำน้ำขึ้นมาเองหรือเฮาสิเติม เฮาจะเติมน้ำฝนใส่หรือเฮาจะเติมน้ำเข้ามาใส่ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่เสร็จแล้วหน่อไม้ส้ม แบบถนอมอาหารกินได้โดนค่ะ อีกจัก เดือนกว่าพุ่นละ เดี๋ยวสิซุปซอซุปให้พ่อแม่พี่น้องได้กินกับอาอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ